สวัสดีพ่อแม่พี่น้องช่อง Simon NL channel แม่ซิมอนเลิกงานมาแล้วพี่น้องหนาวคักหนาวแน่ มาเด้อมากินส้มงาดำแก้หนาวพี่น้อง ก็สิมาเว้าเรื่องเมียฝรั่ง อันเฮอของแบรนด์แบรนด์เนม อันนี้ก็เป็นอันหมู่แม่ฝรั่งที่ว่าอั่นแม่ซิมอนฮู้จักกับเขาเรียนมานำกัน เดี๋ยวก่อนเด้อพี่น้องหนาวแฮง <laughs> บางคนก็ถามเนาะว่าแม่ซิมอนคือหน้าใสหน้าอันใดเนียนแท้ แม่ซิมอนใส่ครีมอันกวนอิมเขาเจ้าก็สิบ่เชื่อเนาะว่าใส่ครีมกวนอิมได้ใส่เบิ่งเด้อ นี่พี่น้อง บ่ได้โฆษณาขายให้เพิ่นดอก ครีมกวนอิมแม่ซิมอนใส่มาตั้งแต่สมัยอัน12 13 <laughs> ใครบ่เชื่อก็ใส่ใส่คู่กันกับอันในวิตามินซีครีม ใส่ผสมกันหน้าก็สิเกลี้ยงเนียนบ่มีฝ้ามีสิวดอกพี่น้อง แม่ซิมอนใส่ประจำบางคนถามมาในอันคอมเมนต์ใต้อันคลิปวิดีโอเนาะแม่ซิมอนก็เลยมาให้เบิ่งว่าใส่ครีมอีหยัง หนาวคัก ขนม กินไปแล้วน้อยนึง อันนี้ก็เริ่มเรื่องแล้วเนาะพี่น้อง อันชีวิตมันบังคับคนกับเป็นแบบนี้แม่ซิมอนก็เพิ่งได้เคยพบเคยเห็น เว้าแล้วก็ทั้งอยากสิหัวทั้งอยากสิแบบ อันในชีวิตแต่ละคนมันก็แตกต่างที่เลือกเดินทาง ก็เริ่มเลยเนาะพี่น้องแม่ซิมอนมีหมู่คนไทยที่อยู่นี่ เขาเจ้าแต่ก่อนกับย้ายมาอยู่ใกล้เมืองแม่ซิมอนอยู่แต่ว่าก็บ่ได้สนิทสนมกันปานใดดอกเพราะว่าตอนเรียนหนังสือนั่น ตอนเรียนหนังสืออยู่นำกันเขาก็เป็นคนบ่ค่อยปากค่อยเว้า คือว่าเวลาเรียนเขาก็เรียนมอๆแม่ๆแต่เขาก็บ่ค่อยเข้ากลุ่มหมู่ เสร็จแล้วบัดตาที่นี่พอสอบผ่านๆเขาก็อยู่แต่เขาก็นานๆที่สิเจอกันอยู่หม้องตลาดสดแหน่ไปซื้อของไปซื้อเสื้อผ้าก็สิเห็นนานๆที่ก็สิเห็นกัน ก็เลยพูดคุยกัน วันหนึ่งแม่ซิมอนก็เห็นเขามากับกลุ่มหมู่เพื่อน ที่ว่าคนไทยนำกันกลุ่มของเขา แม่ซิมอนก็ไปกับทางครอบครัวไปหาซื้อเสื้อผ้าไปกับลูกกับเต้า ก็ไปเห็นเขา กลุ่มของเขาสิเป็นแบบระดับหนึ่งแม่ซิมอนสิเว้ารายละเอียดให้ฟังนะพี่น้องอยู่เมืองนอกเมียฝรั่งมีแบบระดับพื้นฐานระดับกลางระดับไฮโซ เขายกพื้นฐานแบบแต่ละคนมันแม่ซิมอนเพิ่งจะเคยเจอ เพิ่งจะเคยพบเคยเห็น เพราะว่าแต่ก่อนอยู่เมืองไทยเรียนหนังสือนำกันเขาก็เป็นคนธรรมดาแบบบ้านๆพื้นๆแม่นบ่ ก็บ่คิดว่าเขามาอยู่เมืองนอกผ่านไปหลายปีแล้วมาเจอกันเที่ยนึง เขาดูแบบ ไฮโซพี่น้องดูแบบไฮโซดูแบบอันแต่งตัวดูดีมีฐานะพุ่นละ <laughs> แม่ซิมอนเห็นเนาะแม่ซิมอนก็เลยตื่นเนาะเอ้าตั้งแต่เรียนหนังสืออยู่นำกันกะฮู้อยู่เนาะพี่น้องก็พักอาศัยอยู่ไอ้อพาร์ตเมนต์อยู่ สุขุมวิท93ก็ค่าเช่าก็ เท่าๆกันแม่นบ่ก็ตอนสิเช่าก็ไปเที่ยวไปซื้อกับข้าวกับน้ำก็เห็นเขา สภาพจั่งใดก็เห็นมาแต่ใดแต่ไรก็พอมาอยู่เมืองนอกมันแตกต่างกัน ซุมกลุ่มเขาก็สิมีกระเป๋าชาแนล แบรนด์นงแบรนด์เนมอิหยังของเขานั่นล่ะกระเป๋าหลุยส์วิตงวิตองแม่ซิมอนก็ อันใดบ่เคยซื้อใช้เนาะแม่ซิมอนก็เลย บ่ตอนแรกก็บ่กล้าเข้าไปถามเขาเนาะแต่จำหน้าหมู่เจ้าของได้ ก็เลยย่างสวนเขาก็ทำบ่ปากบ่เว้าเนาะจักเขาจะทักเจ้าของบ่ก็แบบว่านานแล้วบ่เคยเจอกันบัดเทื่อมาเจอซะแล้วเขามีกลุ่มอีก ที่แบบ อีกระดับหนึ่งอะพี่น้องเว้าง่ายซะแม่ซิมอนก็บ่เว้าตรงดอกมันมีนะพี่น้องอยู่เมืองนอก แม่ซิมอนก็เลยไอ้ย่างไปเขาก็เลย ว่า เพื่อนเขาว่าจั่งซั้นแม่ซิมอนก็เลยเขาเบิ่งก็เลยทักกันก็เลยว่า น้า มึงไอ้คือ ไฮโซแท้ว่าแม่ซิมอนก็เว้าจั่งซี้เนาะมึงคือดูดีไฮโซแท้แม่ซิมอนก็ถามเขา แม่ซิมอนก็เห็นเขาก็เลยว่า เขาก็เลยกระซิบใส่หูแม่ซิมอนว่าซั่วกูสิได้ไฮโซนำเขากูเฮ็ดงานโสล้มโสตายซั่วกูสิซื้อมาได้ทีละใบว่าจั่งซั้นแม่พี่น้อง <laughs> แม่ซิมอนก็เลยว่าป๊าด มันกี่บาทกี่สลึงมึงคือซื้อกล้าซื้อว่าจั่งซี้คุยกับหมู่ ป๊าดกูกัดแข้ว กูกัดแข้วอันใดอดข้าวอดน้ำ เพื่อจะซื้อใบนี้เงินเดือนกูแต่ละเดือนมึงคิดเอาไปแนวเดียวก็เลยว่ามึงคือไปไฮโซคักแท้อันครอบครัวทางบ้านมึงอั่นพออยู่พอกินแล้วติแม่ซิมอนก็ถาม บ่แล้วแต่ว่ากูเข้ากลุ่มนี้แล้วกูก็ออกบ่ได้วะ แม่ซิมอนก็เลยว่าเอามึงคือเข้านำเขาได้ อันกูก็บ่รู้แล้วกูไปหลงระเริงเขานำเขาจั่งใด กูไปที่นี่กูจะถอนตัวออกมากูก็ถอนตัวบ่ได้เพราะว่ากูไปสูงนำเขาแล้วพะนะเว้าว่าจั่งซั้นแม่ซิมอนก็เลยหัวเราะว่าบัดทีนี้มึงเข้าออกจากเขาบ่ได้แล้วบัดทีนี้ ไปอยู่ในกลุ่มจั่งซี้แล้วมึงก็ต้องมีของแบรนด์ทุกอย่างกับเขาตัวนี้ มันก็เลยบอกว่าจั่งใดฮู้บ่ยายนาหมู่แม่ซิมอนก็เลยว่า ซั่วกูจะซื้อลิปสติกได้ทีละอัน ซั่วกูจะซื้อแป้งพัฟยี่ห้อนั้นทีละอัน กูนี่เฮ็ดงานจนว่าซั่วจะซื้อได้ทีละชิ้นทีละอัน ก็เลยบอกว่ามึงลำบากอกลำบากใจปานนั้นมึงคือสิเข้าสมาคมจั่งซี้มันมีนะพี่น้องสมาคมจั่งซี้ แม่ซิมอนก็เลยว่าเออเอาโลดตามสบายใจมึงแต่ว่ากูเป็นตาทุกข์ใจแทนมึงว่ะแม่ซิมอนก็บอกจั่งซี้เนาะ มันก็เลยว่า แรกๆก็พอไปนำเขาได้อยู่งานการก็มีก็พอเก็บออมซื้อได้คือจั่งเขาบัดทีนี้ช่วงโควิดตกงานร้านนวดเนาะพี่น้องมันก็ปิดเขาบ่ได้เปิดปกติเนาะเงินหมุนเวียนก็บ่มีทางบ้านก็ต้องใช้จ่ายนำ บัดตาที่นี่แม่ซิมอนก็เห็นแต่เขาเว้าว่าร้านปิดเนาะ หลายอันเดือนเนาะ 4-5 เดือนช่วงโควิด ตั้งแต่เริ่มต้นมา อันแม่ซิมอนก็บ่ฮู้เนาะว่าหมู่เจ้าของก็สิไปเจออันเรื่องช็อตเงิน เรื่องช็อตทอง อีหยังแหน่ แม่ซิมอนก็บ่ได้สนใจ แค่เขาเว้าเผินๆ จั่งซั้น ซุมอื่นเขาก็มอง จากผู้หญิงคนไทยอยู่ต่างแดนนำกัน สายตาเขาบ่ได้มองเป็นมิตรภาพเด้พี่น้อง เขามองตั้งแต่หัวจดเท้า ก็เหลียวเบิ่งแม่ซิมอน แม่ซิมอนก็เสยเนาะ ก็อันไอ้คิดว่าเขาคือมองสายตาจั่งซั้น ถามหมู่เนาะ ก็มึงแต่งโตเนี่ยเปียง ว่าจั่งซี้ มึงแต่งโตอัน เอ้า ก็กูเลิกงานอันไอ้มา กูก็ใส่รองเท้าคอนแบทอันในครัวตั๊ว จะมาใส่เกิบส้นสูง อันไอ้รองเท้าบูทก็ยังสูได้จั่งใด แม่ซิมอนก็ว่าจั่งซี้ กูเฮ็ดงานในครัว กูก็ใส่รองเท้าอันสำหรับการมื่นอันในครัวอันตั๊ว ว่าเลยว่าจั่งซี้ เขาก็หัวเราะกิ๊กๆๆ เห็นแม่ซิมอนเว้า ก็เลยบอกว่า อันเห็นบ่เขาหัวเราะมึงเหรอ แม่ซิมอนก็ว่าหัวเราะก็ซ่างแล้ว กูบ่ได้สร้างความเดือดร้อนผู้ใดเนาะ กูบ่ได้ติดหนี้ติดสินไผ แม่ว่าจั่งซี้ แม่ซิมอนก็เว้าเนาะ เว้าโป่งๆๆ กับหมู่เนาะ เขาก็หัวเราะกันเด้ทีนี้ หัวเราะแย่ๆๆๆ หัวเราะ แม่ซิมอนก็ เอ้ย ก็ซ่าง แม่ซิมอนก็บ่สนใจก็ย่าง หมู่ก็เลยบอกว่า เดี๋ยวกูมีเรื่องกูจะโทรปรึกษามึงดอกเด้อ ก็เลยว่ามึงบ่ต้องปรึกษากูดอก มึงปรึกษาหมู่มึงพู้น หมู่มึงมีแต่คนเป็นตาคนมีเงินคือหยังนี่ แม่ซิมอนว่าจั่งซี้เนาะ มึงปรึกษาหมู่มึงพู้น กูเว้ากับเขาบ่ได้ ว่าจั่งซั้น กูไปหัวสูงกับเขาแล้ว แม่ซิมอนก็เลยว่าซ่างมึงแล้ว <laughs> แม่ซิมอนก็ว่าซ่างมึงแล้ว อันก็เลยกลับมาบ้าน เขาก็ขอเบอร์ไว้นั่นแหละ ไว้ติดต่อกัน แม่ซิมอนก็เลยมาบ้าน ผ่านไป 2 อาทิตย์ 3 อาทิตย์ เห็นแต่ช่วงเขาอันประกาศให้ติด ในที่ว่าโควิดระบาดรอบใหญ่ เขาให้ล็อกดาวน์ ร้านนวดปิดแม่นบ่พี่น้อง ร้านนวดคนเฮ็ดงานอยู่นี่สิได้เงินดี ได้ทิปดี ก็สิมีเงินหมุนเวียน ค่าใช้จ่ายอิหยัง เขาก็สามารถซื้อของแบรนด์เนม หรือว่าซื้อของมียี่ห้อที่ว่าใช้ได้แม่นบ่พี่น้อง ก็แล้วแต่ว่าคนเก็บเงินเป็นกับคนที่ใช้เงินเป็น คนที่ใช้เงินเป็นคือว่าใช้สุรุ่ยสุร่ายจั่งซี้พี่น้อง ใช้แล้วแต่จะซื้อ นั่นล่ะ ทีนี้แม่ซิมอนก็เลยได้ยินข่าวว่าร้านอันไอ้เจอปิด ช่วงโควิดรอบแรก รอบสอง รอบสาม แต่ทีนี้ไปเที่ยวตลาดเห็นเขามาสามสี่คน กับซุมหมู่อันแม่ซิมอนละมา ก็เลยคนที่หัวลอยยอนั่นล่ะ คนที่หัวลอยยอ พายกระเป๋าหลุยอันไอ้วีตงวีตอง ย่างมา อันจักกะแม่นอิหยังดอก แม่ซิมอนก็บ่ฮู้ เพราะว่าคนอื่นเขาอันไอ้ที่ว่าอันเคยแม่ซิมอนเคยซ่อยเหลือเขาเนาะ มันก็หลายต่อหลายคน แม่ซิมอนยื่นมือไปซ่อยหลายคน ว่าเมียฝรั่งในต่างแดน เรื่องเกี่ยวกับเงิน เรื่องเกี่ยวกับอันไอ้การอยู่อาศัยที่ว่าผัวทิ้ง เรื่องเกี่ยวเอกสาร ที่ว่ายื่นเรื่องเฮ็ดบ่เป็นเนาะพี่น้อง เกี่ยวกับอันเวลาเฮาไปอันไหนขึ้นศาล เขามาอยู่นี่เขาไปบ่เป็น แม่ซิมอนก็ให้สามีพาไปแม่นบ่ทางอำเภอที่เฮาไปเฮาเลิกหย่ากันกับไอ้สามีแล้วเฮาไปมีบ้านพักอยู่หม่องใหม่แล้วมีงานมีการทำแต่ว่าเฮายื่นเรื่องให้เงินรัฐบาลที่ว่าซอยเหลือเฮาก็ไปทางอำเภอไปยื่นเอกสารเด้อันนั้นคือว่าเขามาให้แม่ซิมอนซอยแม่ซิมอนก็ไปซอยเขาหลายคนแต่ที่นี่เขาคงสิฮู้ว่า อาจจะมีในร้านที่ในนวดเขา เขาอาจสิฮู้จักกับแม่ซิมอนแม่ซิมอนเคยช่วยเหลือเขาแต่ที่นี่คนที่ว่าเขามากับกลุ่มแม่ซิมอนกับหมู่แม่ซิมอน เขาก็เลยบอกว่า หมู่แม่ซิมอนซื้อนาก็เลยบอกว่า อันไหนมึงมีเงินพอได้ อันซอยกูอันก่อนบ่ว่าจั่งซี้เนาะเขาแบบหมู่กันก็เอิ้นกูมึงเนาะพี่น้องตามภาษาคนโคราชแม่ซิมอนก็เลยว่า เอาสิมายืมเงินได้จั่งใดอันมายืมคนกับคนจนบ่แม่ว่าแม่ซิมอนว่าจั่งซี้เนาะมึงสิมายืมกับเงินกับคนจนบ่ ก็เลยว่า มึงก็เฮ็ดงานเฮ็ดการคือกันเป็นหยังคือสิมายืมอันเงินนั่นกูเฮ็ดงานนั่นที่ว่ารับจ้างในครัวเงินร้านนวดมันก็ได้หลายกว่าเงินในครัวเฮ็ดงานแบบนี้เด้ล่ะ ก็เลยว่าเฮ้ยมึงอย่าเว้าว่าจั่งซั้นมึงอย่าหัดเว้า ก็เลยว่าเป็นหยังพวกกูช็อตเงินว่าจั่งซี้ช็อตเงินก็เรื่องของมึงตัวมึงก็เอากระเป๋าแบรนด์เนมแบรนด์เนมมึงอะนะไปขายเบียงว่าจั่งซี้เนาะแม่ที่มันคนบอกตรงๆเนาะ ตอนนั้นหัวรอยอกู อันไอ้ คิกๆกันเบิ่งสภาพโตกูอันนั้นแน่มึงจำวันนั้นได้บ่กูยังจำได้เด้แม่ซิมอนว่าจั่งซี้ ก็เลยบอกว่า พ่อเขาเป็นมะเร็งจะผ่าตัด ใส่เงินก้อนหลักแสนหุ่นพี่น้องใส่เงินก้อนหลักแสน แม่ซิมอนก็เลยว่ากระเป๋าแบรนด์เนี้ยมันก็หลักแสนคือกันน่ะมึงก็ไปขายเบียง ขายเสร็จแล้วก็ไปรักษาพอตัดอันแบบแม่ซิมอนอยากอันดัดคนนะพี่น้องดัด ก็เอากระเป๋าแบรนด์เนี้ยมันไปขายเสร็จแล้วก็เอาไปผ่าตัด แนวที่ว่ามันซื้อมาแล้วมันใส่บ่มีผลประโยชน์อ่ะ ก็เอาแนวนั้นล่ะไปขายเอาผลประโยชน์ตรงที่มึงขายได้นั่นล่ะเอาไปรักษาพ่อมึงเหมือนแม่ซิมอนบอกจังซี่เลย เลยว่าบ้าติมันจะขายได้ง่ายติโอ้ยมึงไปซื้อร้านใดมามึงก็ไปขายร้านนั่นเปียง แม่ซิมอนบอกจังซี่เด้ เขาก็เลยว่า มันขายได้ง่ายปานนั้นกูขายตั้งแต่โดนแล้วตัวเอามึงก็ลองขายเบิ่งเปียงโพสขายไปทั่วก็ได้ตัวทั้งองค์ออนไลน์อิหยังน่ะ ออนไลน์มึงก็เล่นเป็นมึงก็โพสขายเปียงหมู่มึงคนใดไฮโซไฮโซมึงให้เขาซื้อเอากับมึงเปียง ก็เลยว่า เขาบ่มีเงินกันซื้อต่อจากกูดอกพะนะ เอาเขาเฮ็ดงานคือยังกันพายกระเป๋าหลุยกระเป๋าชาแนลเยอะแยะไปมึงก็ลองขายให้เขาเปียงลดราคาจักหน่อยนึงพอมึงบ่สำบายผ่าตัดด่วนปานนั้นมึงก็ยอมขายให้มันลดราคาก็เขาจะซื้อเอาอยู่ดอกว่าก็เลยหมู่แม่ซิมอนซื้อนะเฮ้ยมึงอย่าบอกหลายต่างคนต่างช็อตกันหมดละถึงมีกระเป๋าแบรนด์เนมใดก็สร้างเงินในกระเป๋ามีฮอดซักบาทก็มี แม่ซิมอนก็เลยเอาแล้วแต่สูแล้ว ถ้าสูจะมายืมเงินกู พวกไฮโซจังซี่ยืมเงินกู กูก็ขึ้นดอกเด้อ แม่ซิมอนว่า จ่ายดอกเด้ จ่ายดอกแพงพร้อมเด้ สูมีปัญญาซื้ออันกระเป๋าชาแนล สูก็ยืมเงินกู กูให้ดอกสูสูงคือกันแล้ว เขาก็เลยเว้าใส่ว่าจั่งใด๋ฮู้บ่ ดอกเท่าใดก็สิเอาละ ว่าจั่งซั้นแหม หุ่นใจใหญ่เด้พี่น้อง ในเมื่อทางมันตันของเขาแล้ว แม่ซิมอนก็เลยเสนอเลย เอา เจ้ายืมเงินข่อยดอกเท่านั้นเท่านี้ เอาบ่ ว่าจั่งซี้แหล้ว แลกใจกันกับเขาเลย พวกที่ไฮโซจั่งซี้ แม่อันไหน บัดความเดือดร้อนมาแล้วๆ ขายกระเป๋าฮอดก็บ่ทัน พ่อสิรักษาด่วน สิไปขายกระเป๋าให้ผู้ใดล่ะจ้า ไผจะซื้อกะทันหัน แม่ซิมอนก็เลยบอกว่า เอา กู้ไปส่ำนี้ อาจจะเอากระเป๋ามาค้ำไว้ แม่ซิมอนว่าบ่ต้องกระเป๋าดอก กระเป๋าข่อยบ่เอาดอก ถ้าเจ้าอยากค้ำ เอาทองเจ้าน่ะมาค้ำ แม่ซิมอนบอกเนาะ เอาทองน่ะ มีจักบาท สิกู้จักบาท แม่ซิมอนก็บอกเขา อันก็เลยตัดสินใจถอดสร้อยคอน่ะพี่น้อง 2 บาท มากู้เอา ก็บ่พอแสนคือเก่า ก็บ่พอแสนสิไปรักษาพ่อ ไปค้นฮอดนาฬิกาโรเล็ก โรเล็กมาจำนำไว้ก่อน เพื่อสิเอาเงินไปรักษาพ่อ กระเป๋าแบรนด์เนมก็ซ่อยเหลือบ่ทันดอกพี่น้อง ต้องสร้อยคอทองคำกับอันไอ้นาฬิกา ถึงจะได้เงินหลักแสนไปรักษาผ่าตัดพ่อ เพราะฉะนั้นพ่อก็เลยสิตาย แม่ซิมอนก็เลยเป็นชีวิตบังคับให้ปล่อยเงินดอก สำหรับพวกอันที่ว่าคนเฮาเนาะพี่น้อง ถ้าเจ้าของยังหากินยังเดือดร้อน ยังพ่อแม่บ่ทันได้สุขสำบาย เจ้าของยังดิ้นรนอยู่นี่ ก็ยังสิเห่อไปตามเขา กระเป๋าบงกระเป๋าแบรนด์ คนอื่นที่เขาพากันหาเงินหาทองสร้างบ้านสร้างที่ ซื้อไร่ซื้อนา อยู่เมืองไทย บางคนเขามีเงินสิตาย เขาฮอดบ่พายกระเป๋าของอันแบรนด์กระเป๋าเบิร์นก็มีพี่น้อง แม่ซิมอนก็เลยบอกหมู่ว่า อันสมองอันคิดใหม่ซะ แม่ซิมอนว่าจั่งซี้ หมู่รุ่นเดียวกันเนาะ บอกว่า คิดใหม่ซะ อันไอ้ชีวิตมาเห่อแนวหมู่นี่ มึงเอากระเป๋าพวกหมู่นี่ไปขายเสียแล้ว มึงก็ไปซื้อไร่ซื้อนา อนาคตข้างหน้า เพื่ออยากไปอยู่เมืองไทย เพื่อชีวิตมันบ่แน่บ่นอน มึงก็สิได้มีไร่มีสมบัติเป็นมรดกตกทอดต่อของอยู่ ซื้อกระเป๋าให้พี่น้อง 200,000 300,000 เก็บเงินซั่วสิได้อันในผู้ละเก็บสิ้นปี ซั่วจะเก็บเงินได้ซื้อกระเป๋าแบรนด์ ใบน้อยๆ แต่แหลดอันใน 7-8 หมื่น ใบใหญ่ๆ สักหน่อยหนึ่งก็ 4-5 แสน เก็บเงินซื้อพี่น้อง หมู่แม่ซิมอน ยอมอด บักฮุ่งหน่วยหนึ่งก็ว่าแพงแพง คือแพงคักแท้ บักฮุ่งหน่วยหนึ่งอัน 7-8 ยูโรก็ว่าแพง บัดยามซื้อกระเป๋าอันติ ออมอบเก็บได้เฉย คนมักบ่คือกัน แม่ซิมอนก็เลยว่าเซาเซาเซา มึงฉุกเฉินมาจั่งซี้ หายืมแต่เงินเขา แล่นหาแต่ยืมเงินคนนั้น มันจะเป็นดินพอกหางหมูแล้ว แม่ซิมอนบอก ยืมเงินรายวันเขาพอไปกู้คนนั้นไปกู้คนนี้ อันหวงกระเป๋าแบรนด์บ่ยอมขาย เพื่อจะได้ไปเป็นไฮโซ อันก็พายกระเป๋าหลุยส์นำกลุ่มเดียวกันกับเจ้าของ มีสองคนเท่านั้นล่ะ ที่อันชีวิตสิรอแลรอแลเนี่ย อันใด เพราะว่าหยัง ช่วงโควิด คนตกงานมันก็มี เพราะว่าร้านมันก็บ่ได้เปิดสม่ำเสมอ นั่นล่ะ ขนาดเจ้าของร้านอันนวดแท้ๆ เขายังมากู้เงินแม่ซิมอนเพื่อจะไปอันไอ้ ให้ธุรกิจของเขาร้านนวดมันไปได้ ช่วงที่ว่าปิดเนาะพี่น้อง รัฐบาลเขาก็บ่ได้ซอยหลาย ที่ว่าเงินซอยเหลือคนช่วงปิดร้าน เขาก็ต้องเอาเงินเก่ามาหมุนเวียนกิน แล้วชีวิตแม่ซิมอนบังคับได้ตรงคือว่ารู้จักเก็บจักออม เวลาเดือดร้อนหยังมาน่ะ เฮาไปหายืมเขาน่ะ มันบ่มีไผที่จะยื่นมือมาซอยเฮาง่ายๆดอก จะไปกู้เงินธนาคารน่ะติ เขาเบิ่งเครดิตเฮาก่อน เงินเดือนเงินดาวเฮาน่ะ มีพอให้เขาการันตีกู้ได้บ่ มันบ่แม่นง่ายๆ พี่น้อง นั่นล่ะ ประมาทกับประมาท อันใช้เงินอันใช้เป็นคักใช้เป็นแน่ แม่ซิมอนก็เลยบอกว่า การที่มีเงินในบัญชีเจ้าของอันสะสมไว้เวลาเดือดร้อน หรือพ่อแม่พี่น้องเฮาผ่าตัดหรืออุบัติเหตุ หรือเจ็บไข้ได้ป่วย หรือเฮาเป็นอีหยังที่ผ่าตัด มันจะมีเงินสุขภาพแต่ละคนที่เขาหักอยู่เมืองนอก อันนี้เฮาบ่ต้องไปคิดยาก ตอนที่เฮาเจ็บไข้ได้ป่วยอยู่เมืองนอก แต่ว่าทางเมืองไทย บางคนพ่อแม่ก็บ่ได้เฮ็ดประกันสุขภาพ บางพ่อแม่บ่ได้เจ็บไข้ได้ป่วยก็เข้าโรงพยาบาลก็ผ่าตัดก็ใช้เงินก้อนเลยเด้ นั่นล่ะ สิไปพึ่งไผล่ะ ถ้าพ่อแม่พึ่งเฮาแล้ว เฮาก็ต้องหาเก็บเงินเก็บทองเพื่อซัพพอร์ตในคนทางบ้าน ยามเวลาเจ็บไข้ได้ป่วยพ่อแม่เฮา แม่ซิมอนจนได้สอนหมู่เลยว่า มึงอย่าโอเวอร์อลังการงานสร้างหลาย ผัวก็อันหาเช้ากินค่ำคือกัน บ่ได้เป็นผัวมหาเศรษฐีสิซื้ออันแนวแพงๆมาพาย แล้วเจ้าของก็มานั่งกินข้าวอันซาวน้ำปลาอันพริกผงอยู่นั่น โอ้ อันเว้าแล้วก็สูนให้หมู่พี่น้อง สูนให้หมู่ ชีวิตแม่ซิมอนก็เลยเป็นคนที่ว่าได้ยื่นมือไปซอย ได้กลายเป็นคนปล่อยเงินกู้อัตโนมัติ ย้อนพวกกระเป๋าแบรนด์เนม พวกไฮโซทั้งหลาย ชีวิตก็เลยเปลี่ยนแปลงไปอีกในทางหนึ่ง ก็เลยอยากมาสอนมาแนะนำ อันไอ้เตือนพวกอันเมียฝรั่งบางคน เฉพาะบางคน บ่ได้เน้นทุกคนพี่น้อง ว่าถ้าเฮายังดิ้นรนหาเช้ากินค่ำ เฮาบ่ทันได้สุขสำบาย เงินเฮาบ่ทันเหลือเฟือ ล้นหลาย อันสิ่งของบางอย่างบางแบบเนี้ยน่ะเฮาอย่าเพิ่งไปรีบฟ้าวอยากได้อยากมีเถอะแม่นฮู้แม่นอยู่ว่าบางคนเขาอั่นใจรักเขามักแนวสิ่งนี้ แต่ให้เฮาเหลือเฟือเหลือเงินเหลือ ที่จะแบ่งเงินอันพวกนั้นไปซื้อไอ้สิ่งนั้นได้ ถ้าเฮายังมีพ่อแม่ที่ดูแล มีลูกมีเต้า มีอีหยังที่เฮาหลายสิ่งหลายอย่าง ที่เฮารับผิดชอบอยู่เฮาอย่าเพิ่งไปอันไหนกระเสือกกระสนที่จะเอาแนวพวกนั้นมาเป็นแนวของคอเป็นอันโซ่ล่ามคอเถอะพี่น้องแม่ซิมอนสอนหมู่เลยแม่ซิมอนบอกเลยว่าเฮาอยู่แบบ ซ้ำบ่แล้วก็อยากจะหัวเฮาอยู่แบบพอตนพี่น้อง มีซ้ำใดบางคนพี่น้องแม่ซิมอนเห็นนะในกลุ่มหมู่เลย บางคนผัวเขามีฐานะ มีเงินมีทอง เขาใส่กระเป๋าใบละบ่กี่บาท แต่เงินในบัญชีบันเขาที่เขาสร้างมาน่ะ มันหลายกว่าในกระเป๋าที่เขาซื้อเด้แต่เขาบ่ไปเวอร์เด้เขาไปเฮ็ด โอ้ยซื้ออันไอ้บ้านไอ้อยู่แถวชายทะเล แถวอันบ้านไอ้อันอพาร์ตเมนต์ให้คนเช่าแถวอันเมืองไทยเขาเฮ็ดเขารวยเลยพี่น้องแม่ซิมอนคบหมู่แม่ซิมอนจะเบิ่งเลยว่าผู้ใดที่ว่าคิดบวกแล้วก็มีแนวคิดที่ว่าก้าวหน้าพี่น้องก้าวหน้าไปในทางที่แบบเจริญรุ่งเรืองบ่แบบอันใดจังซี่เด้แม่ซิมอนก็เลยบอกหมู่ว่า ถ้าเฮาอันไอ้คบหมู่แบบใดก็ได้จังซั่นล่ะพี่น้องคบหมู่แนวใดก็ได้หมู่แนวจังซั่นมักหมู่แนวกินเหล้าเที่ยวก็จะไปแนวจังซั่นมักหมู่ประหยัดเก็บออมเฮาก็สิไปแบบจังซั่นมักหมู่แบบมันแล้วแต่คบหมู่ในสังคมเมียฝรั่ง โอ้หลายรูปแบบพี่น้องแม่ซิมอนเว้าบ่หล่อนดอก มันบางคนก็เฮ็ดงานเฮ็ดการบ่สุงสิงไผเลิกงานมาก็คบแต่หมู่ที่ว่าเฮ็ดงานเฮ็ดการสังสรรค์ก็จะพองานปาตงปาร์ตี้กินข้าวงานกงวันเกิด มันจะมีหลายรูปแบบที่ว่าไฮโซอดอยาก มีของแบรนด์เงินช็อตทั้งบ้านเดือดร้อนตัดขาด โอ้หลาย สมาคมแต่ละคน ถ้าผู้ใดอยู่ฮอลแลนด์อันใดสิเข้าใจพี่น้องฮอลแลนด์หรือว่าเมียต่างชาติที่ว่าย้ายอพยพมาอยู่นี่ แม่ซิมอนก็เลยบอกหมู่ว่า ขนาดฝรั่งนะฝรั่งแท้ๆส่วนหน่อยที่แม่ซิมอนสิเห็นเมียฝรั่งที่ว่าประเทศ netherlands แท้ๆเขาสิพายกระเป๋าแบรนด์ก็สิมีอยู่แต่ว่าบ่ส่วนหลายมีอีกระดับหนึ่งก็มี แต่ส่วนหลายๆที่เขามีเงินเดือนตายโตเมียฝรั่งตายโตเงินเดือนเขาก็ดีมั่นคงคือกัน เขาก็บ่ซื้อมาพาย อาจเขาสิบ่มักก็ได้ คนมันมักบ่คือกัน เขาก็มีเงินมีทองที่ว่าจะซื้อได้ คืออย่างที่ว่าเมียคนไทยที่เขาซื้อ แต่เขาก็บ่ซื้อ เขาก็เอาเงินพวกนั้นไปหาเที่ยวเอาความสุข ไปเที่ยวประเทศนั้นไปเที่ยวประเทศนี้ เขาใช้ชีวิตจั่งซี้ แต่ว่าบางคนเมียคนไทยที่ว่ามาได้ผัวอยู่นี่ บางคนก็เก็บออมประหยัด อยากมีบ้านมีเฮือน เพราะว่าผัวเขาบ่ได้ซัพพอร์ต เขาก็เก็บออมของเขาไปสร้างฐานะอยู่เมืองไทย บางคนบ่ได้ถือกระเป๋าหลุย แต่ฐานะทางเมืองไทยเขามั่นคง แล้วก็มีระดับหนึ่ง มันก็เป็นอีกแบบหนึ่งจั่งซี้ บางคนคือว่าเฮอ อันไหนดูดีไฮโซ พายกระเป๋าหลุย ทางเมืองไทย ตัดขาดญาติพี่น้อง บ่มีบ้านมีเฮือน ที่ทางก็บ่มี มันก็หลายรูปแบบพี่น้อง แม่ซิมอนก็เลยบอกหมู่ว่ามึงอายุก็ส่ำนี้แล้ว มึงคิดได้แล้ว แม่ซิมอนบอก สิไปเห่ออิหยังกะนักกะหนาแท้พี่น้อง พ่อแม่ก็ยังบ่ทันได้สุขสำบาย เจ้าของก็ยังส่งมอๆแม่ๆ เงินแต่ละเดือนก็ช็อตอยู่แล้ว แล้วก็ร้านก็มาปิดช่วงโควิด สิเอาความลำบากมาใส่เจ้าของหยัง อันใดพาย แม่ซิมอนก็เลยแซวเนาะ แซวว่าพายกระเป๋าหลุยแล้วมันลอยได้บ่ แม่ซิมอน ลองลอยกูเบิ่งแหน่ แม่ซิมอนว่าสิ ลอยเบิ่ง ถ้ามึงลอยแล้วกูจะไปซื้อคือกัน กูสิลอยคือจั่งมึง มันก็เลยหัวเราะ ก็บอกสอนหมู่นั่นล่ะ บางคนมันบอกสอนได้มันก็ฟัง เฮาก็พอซอยเหลือ เฮาก็ยื่นมือไปซอยเขาได้ ถ้าแม่นบอกแฮ่งแต่เว้า แฮ่งแต่เฮ็ดใส่ แฮ่งแต่หยิ่งผยอง แม่ซิมอนถีบ เอาตีนถีบพร้อมพู้นแหล้วพี่น้อง บ่ซอยเหลือจักสลึง ถ้าหมู่แบบนี้ แต่ว่าเขาก็ฟังนะ ก็ยังเชื่ออยู่ ก็ยังเฮ็ดตาม ทุกวันนี้ก็ชีวิตก็บ่ได้บ้าอันแนวอันกระเป๋า บอกว่ามีใบเดียวก็พอแล้ว มึงพายส่ำนี้ มึงโตผู้เดียว มึงสิพายหยังหลายแท้ อันเก็บเงินเก็บทอง เวลาอันผิดพลาดชีวิตอิหยังมา มึงก็ยังมีเงินใส่บัญชี ซ่อยเหลือเจ้าของ บ้าแต่แนวเดียว แม่ซิมอนว่าจั่งซี้ สอนหมู่ ติดหนี้ติดสินเขาน่ะ ใช้มันเบิดก่อน ก่อนจะไปหาซื้อกระเป๋าหลงกระเป๋าอันแบรนด์ ติดหนี้เขา ทุกวันนี้แล่นใช้หนี้เขารายเดือน ฮอดติดหนี้แม่ซิมอนก็ทยอยใช้แต่ดอก ต้นก็บ่ได้ใช้จักเทื่อ ชีวิตเวรกรรมแต่ละคน <laughs> กลายแม่ซิมอนก็เลยได้มาเป็นเจ้ากรรมนายเวรกับเขา บ่แม่นว่าแต่เจ้ากรรมนายเวรเฉพาะกับหมู่ เมียฝรั่งหลายคน แม่ซิมอนอันใดอยากสิเว้าหลายกว่านี้ บางคนเขามากู้เงิน เขามายืม คือว่าเงินเขารายเดือนมันต่อเดือน เขาหมุนเวียนบ่ทัน ส่งให้พ่อให้แม่ เขาต้องอันรับเลี้ยงดูพ่อแม่เนาะ แบบว่าส่งรายเดือนให้เพิ่นได้ใช้ อาจจะมีพ่อแม่เฒ่าแก่ เขาบ่พอ เขาก็มากู้เล็กๆน้อยๆ พอถึงสิ้นเดือนมา เขาก็จ่ายแต่ต่อดอก ต้นเขาอาจจะจ่ายบ่ได้ เขาก็เฮ็ดจั่งซี้ มันหลายพี่น้องหลาย บางคนก็คือว่า อันเงินใช้จ่ายอยู่นี่ สิพาลูกไปเที่ยว ไปอยู่ไปกินช่วงปิดเทอมเด็กน้อย ก็เงินบ่เพียงพอ ก็ต้องมากู้เล็กๆน้อยๆ เพื่อสิให้ลูกไปเที่ยวไปอยู่ไปกินกับหมู่กับพวก มันก็หลายรูปแบบ แม่ซิมอนก็เลยเป็นชีวิตที่ว่าต้องมา ใช้เวรใช้กรรมนำร่วมกับกลายเป็นคนปล่อยเงินดอกอัตโนมัติ ที่ว่าอยู่ประเทศเนเธอร์แลนด์ เฮาก็บ่ได้ว่าเจ้าของสิมีมากมาย แต่แม่ซิมอนเป็นคนที่ว่าเฮ็ดงานเก็บเงินมาตลอด เพราะว่าย้านชีวิตเจ้าของตกอับหรือช็อตหรือบ่มีเงินที่จะ เวลาพ่อแม่เจ้าของเจ็บป่วยเดือดร้อนออกมา เฮาสิบ่มีเงินตรงนี้ที่จะส่วนซาวพ่อแม่เฮากะทันหัน แม่ซิมอนก็เลยคิดว่า อันใดเก็บเงินเก็บทองไว้ เพื่อสิไว้ตั้งหลักเจ้าของ เวลาผัวเฒ่าแก่หรือตายจากเฮาไปแก่แล้ว แม่ซิมอนก็เลยคิดว่าเฮาก็สิบ่อยู่ประเทศบ้านเขา เฮาก็สิอพยพเอาลูกไปอยู่เมืองไทย จั่งซี้ แม่ซิมอนคิดหลาย ถ้าเฮาตายก่อนเขา เฮาก็บ่ต้องไปคิด แต่ว่าถ้าเฮาตาย ถ้าผัวตายก่อนดิ ความลำบาก เฮาสิอยู่ประเทศบ้านเขาได้จั่งใด ในเมื่อผัวตายไปแล้วเนาะพี่น้อง แม่ซิมอนคิดหลาย คิดทบทวน ระมัดระวังชีวิตเจ้าของ คนเฮามีอิหยังแน่นอนเพอร์เฟกต์ตลอดไป ขนาดแม่ซิมอนวางแผนชีวิตเจ้าของขนาดจั่งซั้น มันก็ยังมีผิดพลาด มีการเข้าใจบ่ตรงกันเล็กน้อยๆแหน่ แล้วบางคนที่ว่าเขาต่างคนต่างเฮ็ดงาน สามีต่างคนต่างเก็บ เขาก็บ่ได้งึดเงินผัวเด้ ทีนี้ถ้าคนได้เฮ็ดงานเขาเก็บเป็น เขาอยากได้บ้าน อยากได้ที่ อยากได้รถ เขาบ่ได้เห่อกระเป๋าแบรนด์ เขาเก็บสะสม บ่ได้เงินผัวสักบาท เขาไปหาสร้างแปลงบ้านเฮา นั่นล่ะ โอ้ หลายหลายรูปแบบ แม่ซิมอนก็เลยคิดว่า อันใดเป็นไปได้อะ ถ้าเฮาบ่ แม่นอยู่บางคนมักกระเป๋า แม่ซิมอนก็บ่ได้มักกระเป๋าขนาดนั้นเนาะ แม่ซิมอนก็เลยคิดว่า แต่ละคนมันมักบ่คือกัน แต่ว่าก็ให้เบิ่งแต่ยอดเงินเจ้าของกับเงินเข้าเงินออก ค่าใช้จ่าย แต่ละสิ่งแต่ละอย่างเจ้าของแหน่ บ่แม่นว่าหลับหูหลับตา หมู่เขาเห่อจั่งใด เขาซื้อจั่งใดก็อยากตามแต่เขา โตเจ้าของจนสิบ่รอด จนหาความลำบากใส่โต อันนี้แม่ซิมอนก็สิมาเตือนสติ สำหรับคนที่ว่าสไตล์เดียวกันกับแม่ซิมอน นางนานี่ <laughs> อันนี้เว้าแล้วก็อยากขำ แต่ว่าพูดถึงแล้วก็ถามเขาแล้วแหละว่า เอาเรื่องของเขามาคุยได้บ่ มันจะได้เป็นคนที่ว่าเมียฝรั่งมาอยู่ใหม่ สิได้รู้ว่าการคบหมู่น่ะ มันมีกี่ระดับ บางคนนี่ผิดใจกันย้อนยืมเงินก็มี แต่แม่ซิมอนบ่ได้ตัดขาดกับหมู่ย้อนยืมเงินเด้ แม่ซิมอนบอกเขาว่า ถ้าแม่นว่ามึงยืมเสร็จแล้ว มึงบ่ใช้หนี้ใช้สิน แล้วมึงเอาเรื่องหมู่ที่ว่าเขาซ่อยเหลือไปเว้านินทาจั่งซี้ วันไหนวันหนึ่งแม่ซิมอนได้ยิน แม่ซิมอนสิตัดขาดหมู่ แต่ว่าเขาก็บ่เฮ็ดบ่ทำ แล้วก็คบกันมา เขาก็บ่ได้ว่า เพราะว่าแม่ซิมอนเป็นคนเด็ดขาด ก็บอกเขาว่า คนที่เขาซ่อยเหลือน่ะ เขาก็เป็นบุญคุณแล้ว อันนี้มึงกระเป๋าก็บ่ยอมขาย ขนาดพ่อจะผ่าตัดอยู่แท้ๆ ก็ยังเก็บกระเป๋าไว้ เพื่อสิกู้เงินเขาดอกแพงๆ เอามาผ่าตัดพ่อเจ้าของ กระเป๋าแบรนด์ก็ห้อยไว้อยู่นั่นล่ะพี่น้อง เวลาออกงานสังคม เขาก็มีสังคมของเขาน่ะเนาะ คนกินเหล้ากินเบียร์ ออกงานสังคมก็พายกระเป๋าทะเลนั่นแหละ ไปนำเขา <laughs> แม่ซิมอนเห็นแล้วแล้วหมู่เว้ามาก็เลยอยากหัว ก็เลยมาเล่าสู่กันฟังว่า เป็นไปได้ก็เฮ็ดตามความสามารถเฮา มักในสิ่งใดก็อย่าให้ตัวเจ้าของเดือดร้อน เดือดร้อนตัวเจ้าของแล้วแล้วก็จะเป็นดินพอกหางหมู ทุกวันนี้กินบ่ได้นอนบ่หลับ แล่นหาเฮ็ดงานเพื่อจะมาจ่ายเงินดอกเขา นี่ล่ะพี่น้อง <laughs> อยู่ในแบบส่วนที่เฮาพอเพียงและพอใจ อย่าเกินโต เอาคลิปวิดีโอแม่ซิมอนอัดคลิปเมียฝรั่งยามใดยามใดก็ยาว <laughs> ยาว ผู้ใดที่ว่าฟังกันเข้าใจบ่เข้าใจหรือแม่ซิมอนเว้าเร็วเกินไปก็ขอโทษขออภัยด้วยจ้า ฝากติดตามคลิปหน้า อาจจะมีเรื่องขำขันที่ว่าหมู่แม่ซิมอนบอกให้มาเล่าให้ฟัง อันนี้ก็จะเป็นเรื่องที่ว่าไปตลาดเจอเมียฝรั่งที่เขาดูถูกกันเนาะพี่น้อง ดูถูกกันหยัง ดูถูกกันเรื่องอาชีพ เฮ็ดงานเฮ็ดการ อันนี้แม่ซิมอนก็อยากจะมาเล่าสู่กันฟัง ก็เจอคือกัน แต่ว่าเรื่องเมียฝรั่งที่อยู่ในต่างแดนมันก็หลาย แม่ซิมอนก็มีหมู่หลายคน แล้วก็อยู่ประเทศบ้านเขาก็ 17-18 ปีแล้วแล้ว แม่ซิมอนก็มีหลายสิ่งหลายอย่างที่แม่ซิมอนได้เจอ เจอบ่เจอก็เจอฮอดผัวฝรั่งของเมีย ดูถูก <laughs> แม่ซิมอนกับพ่อซิมอนคือกัน ตอนไปขายทุเรียนพี่น้อง เดี๋ยวสิมาเล่าให้ฟัง ก็สิแบบเป็นตามที่ว่าสภาพแต่งโตแต่ละคนนั่นล่ะ แต่งโตดูดีเขาก็ว่ามีเงิน แต่งโตดูบ่ดีเขาก็สิว่าได้ผัวจน แต่ว่าก็แล้วแต่สไตล์คน แต่ว่าถ้าเฮาบ่เอามาใส่ใจ เฮาบ่ต้องคิดนำเขาที่เขาคำเว้าของคน เฮาก็ฟังหูซ้ายทะลุหูขวา อันนี้ก็จะเป็นความคิดของแม่ซิมอนเด้อจ้าเด้อ คลิปยาวแล้ว แม่ซิมอนก็ขอบคุณสุผู้สุคนที่เสียสละเข้ามารับชม เข้ามารับฟัง ฝากติดตามคลิปหน้าเด้อจ้า บ๊ายบาย